สวัสดีครับ ใครใครก็เข้าครัวกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้อาร์มมีเมนูพิซซ่าครับ แต่เป็นพิซซ่าที่ไม่มีหน้านะครับ เพราะว่าเราจะเอาหน้าเนี่ยไปยัดข้างในครับ เป็นพิซซ่าพัฟไส้แฮมชีสนั่นเองนะครับ รับรองว่าแน่นทั้งเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮมชีสหรือว่าสับปะรดด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนูพิซซ่าพัฟแฮมชีสนะครับ จะมีด้วยกัน 2 ส่วนคือส่วนของแป้งพิซซ่าและก็ตัวไส้ของพิซซ่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันก่อนเลยคือแป้งพิซซ่านะครับ ก็มีแป้งขนมปังครับ น้ำเปล่าหรือจะเป็นน้ำอุ่นๆก็ได้นะครับ น้ำตาลทราย ยีสต์ เกลือป่น และน้ำมันมะกอกครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของไส้พิซซ่ากันดีกว่าครับ ในส่วนที่2นะครับก็มีแฮมครับ สับปะรดครับ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมชอบได้เลยนะครับ ว่าจะชอบเป็นสับปะรดพันธุ์ไหนนะครับ มอสซาเรลล่าชีสครับ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ ซอสมะเขือเทศ ออริกาโน่ครับ เกลือป่น พาเมซานชีส และสุดท้าย มายองเนสครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำเมนูพิซซ่าพัฟไส้แฮมชีสกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งก่อนนะครับ ซึ่งตัวแป้งเนี่ยก็คล้ายๆกับเมนูที่อาร์มเคยทำไปแล้วนะครับ คือแป้งพิซซ่านั่นเองเนาะ เราก็ใส่แป้งลงไปก่อนเลยนะครับ เป็นแป้ง ขนมปังนะครับ เกลี่ยนิดนึง แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ยีสต์ข้างๆน้ำตาลเลย ส่วนเกลือครับใส่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ เพราะว่าถ้าเกลือไปโดนกับยีสต์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตายหมดเนาะ คนน้ำตาลกับยีสต์ให้เข้ากันก่อนนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ค่อยตะล่อมเกลือเข้าไป ใช้พายางช่วยนะครับ โอเค แล้วก็ทำเป็นหลุมตรงกลางไว้ครับ นี่แบบนี้นะครับ ทำเป็นสันเขื่อนแบบนี้นะ นำน้ำเปล่าลงไปเลยครับ ตรงกลาง ทีละครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้พายางคน อีกนิดนึง จนหมด ก็คนนะครับให้เข้ากัน พอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนเดี๋ยวเราก็จะมานวดมือกันนะครับ คนให้เข้ากัน คนแรงๆได้เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ เริ่มจับกับน้ำและแป้งไม่ฟุ้งแล้วนะฮะ โอเคพอเริ่มได้แล้วก็ ลงมือเลยครับ นวดให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเรานะครับจะนวดจนกระทั่ง แป้งเนี่ยกลายเป็นก้อนนะครับ หรือว่าเป็นโดนั่นเองนะฮะ พอแป้งได้เป็นโดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับแป้งของเราเนี่ยกลายเป็นก้อนโดแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรานะครับจะพักแป้งนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพักกันเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันเนี่ยลงไปคลุกเคล้ากับแป้งนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งของเราเนี่ยเหนียวจนเกินไปเนาะ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะครับ แผ่แป้งออกนิดนึง หยดน้ำมันลงไปนะครับ ประมาณสัก1ช้อนชาก็ได้ นี่คือเป็นน้ำมันมะกอกนะครับ แล้วเราก็ทา ใส่ลงไปในชามนิดนึง นะฮะ ใส่ไว้ก่อน อึ๊บ แล้วก็ นวดแป้งครับ ต่ออีกเล็กน้อย อึ๊บ อาจจะลื่นนิดนึงนะฮะ แต่แป้งของเราก็จะนุ่มขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้แป้งกับน้ำเนี่ย แป้งของเราก็จะเหนียวเนาะ พอใส่น้ำมันก็ เหมือนเพิ่มไขมันให้กับตัวแป้งก็จะนุ่มขึ้นหน่อยนะครับ ขยำขยำไปเลยครับ บางคนนวดแป้งกลัวแป้งเจ็บ โอ้โห เบามือกันเต็มที่นะครับ ส่วนผสมไม่เข้ากันนะคุณผู้ชม ถ้าเรานวดเบาๆเนี่ยครับ แป้งมันจะไม่เหนียวจะไม่นุ่ม ต้องออกแรง อึ๊บ พอได้แบบนี้แล้วก็คลึงให้เป็นก้อน กลมๆ อึ๊บ แล้วก็คลึง ให้เป็นก้อนกลมๆ ทิ่มตรง ตูดไว้นิดนึง กดกดกดอ่ะ เมื่อกี้นะครับที่เราเทน้ำมันใส่ลงไปในชามเนาะ ก็ใช้ นิ้วนะครับ ทาให้ทั่วบริเวณก้นชาม อีกหน่อยก็ดี จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาแป้งเนี่ย ใส่ลงไปในชามแบบนี้นะครับ แล้วเรานะครับก็จะนำแป้งเนี่ยไปพักที่อุ่นๆนะครับ ห้อง อุณหภูมิห้องได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องเปิดแอร์เนาะ ตัวยีสต์เนี่ยเขาจะทำงานนะครับ แป้งของเรานี่ก็จะพรูฟขึ้นมานะครับ หรือว่าบวมขึ้นมาจนประมาณครึ่งชามได้นะครับ เราจะพักแป้งประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ให้แป้งเนี่ยเขาบวมเต็มที่ พอหลังจากที่ครบ1ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งขนมปังกันต่อครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราพักแป้งไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมไส้ตัว พิซซ่าพัฟของเรานะครับ ซึ่งมาเริ่มที่ตัวแฮมกันก่อนเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะหั่นแฮม ให้เป็นชิ้น สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าชิ้นใหญ่เกินไปเดี๋ยวยัดไส้เนี่ยมันจะทะลักออกมานะฮะ อันนี้หั่นครึ่งก็พอ ส่วนนี้ก็หั่นสัก3แบบนี้ โอเค พักไว้ก่อนนะครับ สับปะรดครับวันนี้ตัดเลี่ยนนิดนึงเนาะ เจอทั้งแฮมทั้งชีสนะครับ ก็ ใส่สับปะรดสักนิดนึง บางๆหน่อย หั่นไปเลยนะครับ เตรียมไว้ พักไว้ก่อน โอเค อีกหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อไม่พอ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมทุกอย่างเนี่ยลงไปในชามผสมของเรานะครับ ซึ่ง ในชามผสมเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่พวกซอสอะไรอย่างนี้ลงไปก่อนนะครับ ก็มี ซอสมะเขือเทศนะครับ ขูดออกให้หมด แล้วก็ เกลือป่นเล็กน้อยครับ ออริกาโน่ครับ แต่งกลิ่นด้วยออริกาโน่ คนให้เข้ากัน ตามด้วยแฮมนะครับ คลี่ออกมาหน่อย อย่าให้มันติดกัน ตามด้วยสับปะรดนะครับ ที่เราหั่นไว้ แค่ได้กลิ่นแฮมกับกลิ่นสับปะรดนี่ก็แบบ นึกถึงแบบ พิซซ่าที่แบบ <laughs> น่ารับประทานอยู่แล้วนะฮะ โอเค พอเข้าแล้วสุดท้ายก็เอาชีสนะครับ ใส่ลงไปมอสซาเรลล่าชีสที่เราขูดไว้เนาะ ใส่ลงไป ใส่เยอะๆเลย จะได้ยืดๆนะฮะ แล้วก็ใช้อีก ช้อนอีกคันหนึ่ง ช่วยเคล้าให้เข้ากัน พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ พักไว้สักครู่หนึ่งนะครับ จะพักไว้ที่อุณหภูมิห้องหรือในตู้เย็นก็ได้เนาะ เดี๋ยวพอแป้งเขาพลุบได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาคลึงแล้วก็ยัดไส้ลงไปครับ เดี๋ยวกลับมาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้นะครับ แป้งโดของเราก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะโรยแป้งนวลนะครับ หรือแป้งอเนกประสงค์เนี่ย ลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งของเราเนี่ยติด โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ตบทั้งสองด้านนิดนึง โอเค เราก็จะมา คลึงเขาครับ ให้เป็นแผ่น วงกลมเลยนะครับ ออกไปเยอะๆหน่อย เพราะว่าพิซซ่าพับเนี่ยถ้าแป้งหนามันจะไม่อร่อยเนาะ ต้อง ให้แบนๆหน่อยนะครับ ต้องออกแรงนิดนึง ช่วยเอามือช่วยดึงด้วยก็ได้ ดูข้างล่างหน่อยดิ เดี๋ยวเอาด้านนั้นไว้เป็นด้านหน้าแล้วกัน อันนี้เป็นด้านใน ออกไปให้ได้เยอะที่สุดเราจะได้ใส่ไส้เยอะๆนะครับ ได้หรือยัง อีกหน่อย <laughs> ออกแรงครับ ตอนนี้กล้ามได้ขึ้นเรียบร้อยแล้ว มาเรียบร้อย ลองพับดูสิ จะได้ประมาณนี้นะฮะ โอเค ทำมาร์กไว้ครับ ว่าตรงนี้คือ ที่เราจะพับ ใช้เล็บหรือว่าใช้นิ้วเนี่ยกดๆก็ได้ โอเค อันนี้คืออาณาเขตที่เราจะใส่ไส้นะครับ <laughs> ใช้คำว่าอาณาเขต โอ้ เรียนประวัติศาสตร์มาเยอะ โอเค ต่อไปเราก็จะตักไส้นะครับ ใส่ลงไป ยกไปใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวหก ชีสอยู่ไหนใส่ให้เต็ม โอ้โอ้โอ้เลยขอบ ลุกล้ำอาณาเขตเขาออกไป อีกนิดนึง จัดเรียงให้เต็มนะครับ ชีสอยู่ไหน จัดมา กระจายแฮมหน่อย อย่าให้เลยขอบนะ อย่าให้เลยขอบ เพราะเดี๋ยวเราจะ กดขอบนะครับ ให้แน่นเลย พอแล้วมั้ง หรือว่ายังไม่พอ ยัง อีกนิดหนึ่ง โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพับแป้ง มา ขอแป้งหน่อย ดันมาตรงกลาง แล้วเรานะครับก็จะใช้มือกดตรงแป้ง ให้ติดกัน ถือว่าด้านนี้เป็นด้านหน้าแล้วกันนะครับ แต่อยากเพิ่มตรงนี้อีกหน่อยอ่ะ ขอเพิ่มอีกนิดนึง Where where is where where แปลว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดมาทำไมงง โอเค กดแป้งให้แน่นนะครับ แล้วก็ มีตัวช่วยครับทำให้ขอบมันสวยงาม โดยการเราจะใช้ส้อมครับ กดลงไปแบบนี้ ทำให้แป้งเราแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มจะกดให้เต็มก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปครับ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ ขอบของเราอาจจะยังไม่สวย เดี๋ยวอาร์มจะตัดขอบนิดนึงนะครับ เฉือนออกให้ขอบมันเสมอกันเนาะ เท่าๆกัน นี่ ตัดออก ปึ๊บ พิซซ่าขอบหนาก็จะไม่อร่อยนะ ก็ตัดออกนิดนึงนะครับ ปั๊บ โอเค แล้วเราก็จะมาเพิ่มความอร่อยนะครับ ด้วยพาเมซานชีสนะฮะ แต่เราจะเอา มายองเนสเนี่ยทาก่อนเล็กน้อย เพื่อให้พาเมซานชีสของเราเนี่ยติดนะครับ นี่ทาด้านบนก็พอ ด้านล่างไม่ต้องนะครับ โอเค บางๆ อึ๊บ ตรงขอบไม่ต้องก็ได้เนาะ ให้เขาเป็นสีน้ำตาลบราวๆไป ข้างบนนี้ก็เอาเป็นสีเหลืองๆ โอเค แล้วเราก็เอาพาเมซานชีสนะครับโรย ให้ทั่วเลย ปั๊บ ตบหน่อย เดี๋ยวมันหลุด ใส่เข้าไปครับ กระจายให้ทั่วนะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นก้อนๆเนี่ยครับ เดี๋ยวพาเมซานชีสเนี่ยมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้ จะไม่สวย โอเค ตบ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  เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใส่ในถาดอบ ตอนนี้นะครับอาร์ม warm เตาอบไว้ที่ 200 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ร้อนได้ที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบนะครับ ประมาณสัก 20 นาทีสังเกตสีนะครับ ถ้ายังไม่เหลืองหรือว่ายังไม่น้ำตาลอ่อนๆเนี่ย ก็อบต่ออีกประมาณ 5 นาทีนะฮะ ให้สีทุกอย่างนี่สวยดีเนาะ โอเค มา ย้ายลงถาดอบเลยครับ แล้วเราก็ พร้อมเอาไปเข้าอบแล้วครับ ตอนนี้นะครับพิซซ่าพัฟของเราก็มาพร้อมอยู่บนถาดแบบนี้แล้วนะครับอาร์มพักพออุ่นๆนะครับ พอจับได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันเลยนะครับ นี่เรามาดู หน้าตาของ ตัวพิซซ่าพัฟกันเลยดีกว่า ชึบ หั่นให้เป็นชิ้นเลยนะครับ โอ้โห ไส้เริ่มทะลักออกมาแล้ว ได้ประมาณ 4 ชิ้นนะครับคุณผู้ชม หั่นให้ขาด จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟบนจานกัน ยกมือข้างๆก่อน อึ๊บ ยกจานขึ้นมา แล้วเราก็ หยิบพิซซ่าขึ้นมา วางข้างบนจานแบบนี้ครับ อันนี้ไส้แบบทะลักออกมาแล้ว ควันกำลังออกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูชีสหน่อยดิ อึ๊บ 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 แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ว่าแต่ละหิวแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับพิซซ่าของเราก็สุกดีแล้ว เพื่อนๆนะครับ อยากทำสูตรนี้ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ foodtravel.tv นะครับ ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้ว ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย